กระเป๋าจากฝาขวด ที่มาและความสำคัญ พลาสติกเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของผู้คน กระบวนการผลิตพลาสติกส่วนใหญ่จะมีการใส่สารเติมแต่งและไมโครพลาสติก สารเหล่านี้จะยากแก่การย่อยสลายและกลายเป็นขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดผลกระทบอย่างมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ขยะล้นเหลือ เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและภาวะโลกร้อน ขยะกำพร้า เป็นขยะที่ไม่มีทางไป โรงงานรับซื้อของเก่าก็ไม่ค่อยสนใจ จึงทำให้หลายๆ คนตัดสินใจเทรวมลงไปในถังขยะประเภทอื่นๆ เราจึงเลือกหยิบพลาสติกกำพร้า โดยเฉพาะขยะฝาขวดน้ำดื่มไร้มูลค่า มาอัพไซเคิลใหม่ ให้เป็นกระเป๋าดีไซน์สุดเฉียบ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อลดภาวะโลกร้อน 2. เพื่อฝึกสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ 3. ประดิษฐ์สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวให้มูลค่าเพิ่มขึ้น สมมติฐาน สามารถใช้ในการเก็บของขนาดเล็กหรือใหญ่ตามขนาดของกระเป๋าที่ออกแบบ ผลที่คาดว่าจะได้รับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ลดการใช้ถุงพลาสติก และลดการทิ้งขยะในโรงเรียนไม่เป็นที่เป็นทาง